สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสวนผักข้างบ้าน ทุกคน สวนผักข้างบ้านนะจ๊ะ เราไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะเราเป็นช่องน้องใหม่ไม่ค่อยได้ลงคลิป วันนี้เราจะมาเปลี่ยนดิน วันนี้จะมาเปลี่ยนดินทุกคนเอ้ยเนี่ยอันนี้ผักเคลนะผักที่เห็นเนี่ยคือเราใช้ดินที่เราเองปรุงเองปลูกเอง ใหม่ๆก็ทำไปทั่วหาทุกคนแต่ที่มันบังเอิญว่ามันได้เนาะ ดินนี่อันนี้ผักเคลผักเคลเก็บใบกินทุกคนผักเคลนี่เก็บใบกินเนาะเด็ดใบมันเอามันก็อยู่ได้เป็นปีนั่นแหละ อันนี้โดนหนอนโดนอะไรเจาะเหลือหน่อยเดียว แล้วก็ ปลูกปรุงทีนี้ดินเนี่ยมันมีไส้เดือนเยอะเกินทุกคนดินมันเนี่ยเห็นไหมมันพรวนมีแต่ไส้เดือนอยู่ใต้ตูด กระถางใต้ตูดตะกร้าพวกเนี้ยใต้ตูดลังโฟมเนี่ยมันมีแต่ไส้เดือนมันหลายโพดเวลาต้นผักน้อยๆเนี่ยมันพรวนขึ้นมาจนถมยอดถมใบ อันนี้เป็นสลัดนะเราปลูกดินเก่าแล้วก็สลัดมันต้นกล้าไม่แข็งแรงเดี๋ยวเราจะถอนทิ้งเพราะว่ารุ่นเดียวกันเนี่ยถอนฝั่งนู้นถอนไปแล้วอันนี้ยังไม่ได้ถอนเก็บไว้ไม่ได้ทุกคนมันไม่โตหรอกถ้าเป็นสภาพนี้แล้วเราก็จะถอนทิ้งแล้วก็จะปรุงดินใหม่ แล้วก็หาผ้ายางผ้าคลุมโรงเรือนนะมาคลุมหน่อยพลาสติกเพราะว่าฝนมันตกแล้วมันฝนตกแล้วมัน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 หักหมดทุกคนมันโดนฝนมากไม่ได้สลัดน่ะมันมันมันไม่โตมันแฉะ นี่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเคล เคลรุ่นนี้ทุกคนไม่ใช่เล็กนะจริงๆมันเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วแต่ว่าก็ดูนั่นนะไส้เดือนมันพรวนในกระถางนะมีแต่ไส้เดือนครึ่งกระถางมันพรวนดิน ถมใบถมยอดหมดรากก็ไม่รากมันก็เลยแบบข้างล่างมันแฉะมันก็เน่าวันนี้เราเลยมาปรุงดินใหม่ทำดินเจ้าของตัวเอง ทำดินตัวเองนะคะทำดินเจ้าของ อันนี้ปรุงเองทำเอง เป็นสูตรดินที่เราใช้ปลูกผักนั่นแหละตอนใหม่ๆเริ่มต้นเลยนะคะแต่ดินเนี่ยเราไม่ได้หมักนะทุกคนแต่ว่าของที่ใช้พวกพวกมะขลุ่ยมะพร้าวเป็นแกลบเป็นอะไรเราใช้ของเก่า แล้วก็ใส่ขี้วัวลงไปใส่ สารอาหารให้มันเยอะๆ ใส่มากกว่าดินนะทุกคนแล้วก็ให้มันร่วนซุย เบาๆหน่อยในนี้มันก็จะมีมะพร้าวสับ เนี่ยมะพร้าวสับขี้วัวนะขี้วัวนี่เป็นขี้วัวแห้งนะคะทุกคน แกลบ แกลบเก่าแล้วก็เป็นดินดินนี่เป็นดินถุงที่เราไปซื้อมา เป็นดินถุงที่ไปซื้อมาแล้วมันจะเป็นแบบดินแกลบเผาอ่ะมันดำมันแน่นมันมีแต่ดินหน้าดินเนาะเราก็เลยต้องเอาผสมปรุงใหม่ให้มันปรุงๆให้มันแน่นเบาๆทุกคนเพราะว่าปลูกแล้วเราจะไม่เอาไส้เดือน ไส้เดือนไม่ไหวเยอะเกินก็ไม่ไหวมันเอาซะจน ถมยอดถมใบรากเลิกมันไอ้นี่หมด เนาะมันต้นมันโยกพอโตมาต้นมันก็โยกเพราะดินมันหลวมเกินเราก็จะใช้แบบนี้แหละ ให้มันร่วนซุยแล้วเราก็ เติมปุ๋ยเข้าไปดินนี่สผสมมานี่สามารถปลูกได้เลยนะทุกคนปลูกไปประมาณอาทิตย์ละสองอาทิตย์แล้วค่อยไปเติมปุ๋ยเราไม่ต้องไปผสมอะไรเลยเพราะในนี้เราใส่ทุกอย่างไว้ให้หมดแล้วเนาะ พอเราผสมเสร็จเราก็จะลดด้วยน้ำหมักมูลวัวอีกทีนึง อันนี้ผสมวันนี้ทำวันนี้นะทุกคนเพราะว่าวันนี้มีลูกค้าสั่งดินมีลูกค้าสั่งดินเราก็เลยผสมให้เขาทำให้เขาใส่ถุงไว้เรียบร้อยที่เหลือนี่เราก็เลยผสมมาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยน อ่าไอ้นี่ของเราเองเปลี่ยน เคลเรา รู้สึกว่ารำคาญไส้เดือน บอกตรงๆนี่เราก็จะดูผลผลิตของดินเราด้วย เพราะว่าตอนที่แรกเลยเราทำเราไม่ได้มีสูตรอะไรนะ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าสูตรตายตัวไอ้นู่นเท่านั้นเท่านี้นะ ก็กะกะเอาเด้ทุกคน เรากะกะเอาแต่เราเน้น เน้นมูลสัตว์ มูลสัตว์ มูลอะไรก็ได้ มูลวัว มูลอะไรก็ได้ อันนี้นี่เราหมักไว้ นี่เป็นดินที่เราหมักไว้ ไส้เดือนอยู่ในนี้เยอะมาก มีดินกับขี้วัว แต่ใส่ขี้วัวเยอะ มันเป็นดินมูลไส้เดือนทุกคน เสร็จแล้วพอมันหน้าดินมันเริ่มแห้งๆมันซุยขึ้นมาเราก็เอามาร่อน เราจะได้ดินละเอียดที่ไว้เพาะต้นกล้าเอาไว้ปลูกผัก เราส่วนใหญ่จะใช้เพาะต้นกล้าต้นเล็กๆอย่างนั้นนะทุกคนเพาะต้นกล้าผัก ส่วนอันนี้คือดินที่ลูกค้าสั่งไว้ที่เรากรอกใส่ถุง เราผสมเสร็จแล้วก็ใส่ถุงไว้เลย เหมือนมักไปในตัวทุกคน แต่ลูกค้าสามารถเอาไปใช้ได้เลย ไม่ใช่ได้เลยนะ ในนี้เราก็จะใส่แกลบก็ขุยมะเอ่อมะพร้าวซับให้แล้วให้ไปผสมเอา เผื่อเขาจะไปเอาดินผสมเพิ่ม เนาะ ถุงนี้เราก็ขายราคาย่อมเยาขายราคาแบบกันเองทุกคนเนาะ อันนี้มาเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางก่อนนะทุกคน ใช้ดินเราเองนี่แหละ ทำเอง ปลูกผักกินมาตั้งหลายรุ่นแล้ว อันนู้นที่เห็นถุงขาวๆนั่นคือผัก มันไม่โต มันโดนฝนเนาะ มันโดนฝนแล้วมัน หักมันอะไรก็เลยดึงทิ้ง ดึงทิ้งเดี๋ยวเราจะหาผ้า ยางคลุมโรงเรือนอะ มา มาคลุมก่อนเสร็จแล้วก็ถึงจะปลูก หน้าฝนถ้าปลูกแบบไม่มีโรงไม่มีผ้ายางคลุมโดนฝนนะมันไม่โตเราไม่ได้กินผักดีหรอกทุกคน เนาะมันแฉะที่นี่ข้างล่างมันก็เน่าต้นกล้ามันก็ไม่โตแล้วต้นกล้าเราเพาะเองมันไม่ค่อยแข็งแรงเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุงเม็ดบำรุงใบอะไรเราใส่แต่ปุ๋ยคอกเนาะ ดินที่เราทำเพาะต้นกล้ามันก็เป็นดินที่เราผสมกับปุ๋ยคอกเป็นมูลไส้เดือนดินมูลไส้เดือนนั่นแหละ มันก็ต้นกล้ามันโตแต่รุ่นหลังในต้นกล้าไม่แข็งแรงก็เลยถอนทิ้ง เหมือนรุ่นที่เห็นก่อนหน้านี่แหละเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องถอนทุกคนเนี่ย มาปลูกเอาออกจากอันเดิมเลย เอาออกจากอันเดิมเลยแค่ออกไม่ให้มีไส้เดือนติดมาเลยรำคาญ ทุกคนมันก็พรวนดินดีนะมันทำให้ดินร่วนซุยดีแต่บางทีมันร่วนซุยเกินมันก็เกินพอดีแล้วก็เอาอย่างนี้แหละเดี๋ยวเราก็ใส่ปุ๋ยบำรุงเอา ไส้เดือนมันก็จะมีติดๆอยู่เป็นไข่ไส้เดือนที่ติดอยู่กับดินน่ะทุกคนมันเดี๋ยวมันก็มีเกิดขึ้นอีกข้างล่างอะไส้เดือนหลายมาก เสร็จเรียบร้อยจ้าเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเอาขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะก่อน ตรงนั้นเป็นที่เดิมที่เราวางเนาะที่เคยยกขึ้นมาน่ะเป็นเป็นโต๊ะเดิมเราวางแล้วมันมีเศษดินอยู่เดี๋ยวล้างจากนี้ก่อนเดี๋ยวทุกคน ล้างทำความสะอาดก่อน เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูนะปลูกผักเราจะต้องปลูกตอนเย็นนะกลางวันมันร้อนเนาะตอนเย็นเนี่ยเขาเราปลูกตอนเย็นแล้วเขาก็จะได้พักต้นพักต้นเช้ามาเขาก็จะสดชื่น เราไม่ปลูกตอนเช้านะคะป้าจะไม่ปลูกตอนเช้าปลูกตอนเย็นเอา ที่เห็นอยู่ในกระบะใหญ่ๆนั่นคือคือกุ้ย ตั้งโอทุกคน กุ้ยช่ายขึ้นช่ายเหรอเออขึ้นช่ายเดี๋ยววันนี้จะเด็ดไปยำไข่เค็ม กินข้าว จะกินยำไข่เค็มมีไข่เค็มหลายได้ตั้งโอไป แล้วก็ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยทุกคนก็มีต้นหอมมีพริก ค่อยๆปลูกนี่เพิ่งปลูกผักสวนครัวได้ไม่กี่ได้ได้อาทิตย์สองอาทิตย์ ก่อนหน้านี้เราก็จะปีแต่สลัดกับผักเคลนะทุกคนเพราะว่าเราเริ่มจากผักสลัดกับผักเคลหน้าหนาวมันปลูกได้เนาะได้ขายแต่ผักสลัดกับผักเคล ตอนนี้เราก็จะเริ่มปลูกผักสวนครัวเพราะหน้านี้มันหน้าฝนปลูกไอ้พวกนี้ยาก นอกจากมีผ้ายางคลุมโรงเรือนนั่นแหละเดี๋ยวต้องหาก่อนเซตเรียบร้อยจ้าเนี่ย รุ่นนี้เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนว่ามันจะเติบโตดีขนาดไหนก็ดินที่เราปรุงเองเพราะเราเคยทำมันได้ผลมาแล้วนะรับรองดินรุ่นนี้ปลูกได้เลยโตได้เลยสวยเลย เนาะ โอเคนะคะทุกคน